สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับไอซ์อีกแล้วนะคะ วันนี้ไอซ์จะพามาแนะนำ Fortuner ค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็น สองจุดแปด วี นะคะ เป็นตัว TRD และรุ่นนี้เป็นขับสีสีดำนะคะ ปี สองพันสิบเก้า ค่ะ เดี๋ยวไอซ์พาชมรายละเอียดรอบคันแล้วก็รอบตัวรถกันนะคะ
คันนี้นะคะเป็นปี สองพันสิบเก้า เป็นตัวรุ่น TRD เลยค่ะ คันนี้ไมล์ก็น้อยมากๆด้วยนะคะ นี่เดี๋ยวไอ้พาชมรายละเอียดตัวรอบคันรถกันนะคะ อ่า อันนี้ไฟเดิมจากโรงงานนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ไฟตัวนี้นะคะจะเป็นตัว แอล อี ดี Bi-Beam นะคะ อ่า ล้อจะเป็นล้อขนาด ยี่สิบ นะคะ รุ่นอันนี้จะเป็นตัว TRD สอง นะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเรา ตัวนี้จะเชนมาแล้วนะคะ ลูกค้าท่านเดิมเขาก็จะติดในเรื่องของตัวโครเมียมมาเพิ่มนะคะ แล้วก็ตัวกันสาดข้างนะคะ เป็นกันสาดข้าง TRD นะคะ นี่ค่ะ ภายในยังกิฟอยู่เลยนะคะ คันนี้ ตัวเบาะนะคะ เป็นปรับไฟฟ้าค่ะ คันนี้ ตัวนี้ก็จะมี มัลติฟังก์ชันบนพวงมาลัยนะคะ มี cruise control นะคะ คันนี้ไมล์อยู่ที่ เก้าหมื่นเก้าพัน นะคะ นี่ค่ะ ตัวนี้จะเป็นตกแต่งสไตล์ TRD ก็จะได้พวกปุ่ม Push Start นะคะ เป็นแบบ TRD แล้วก็ลำโพงนะคะ เป็นแบบ เจ บี แอล ตัวนี้ค่ะ อ่ะ เดี๋ยวไอ้ลองสตาร์ทรถให้ดูนะคะ คันนี้ ค่ะ อันนี้ก็คือจะเป็นตัวหน้า ตัวนี้จะเป็นตัวหน้าจอนะคะ ก็จะฟังวิทยุได้ปกตินะคะ แล้วก็จะมีตัวพวก Navigator ด้วย แต่ว่าตัวนี้ไอยังไม่ได้ใส่เมมลงไปนะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็น Air Digital นะคะ แล้วก็จะมีปุ่มปรับสีขับสีได้นะคะ ก็คือจะมี เอช สอง เอช สี่ แล้วก็ แอล สี่ นะคะ ซึ่งตัวนี้ก็คือสามารถปรับตามการใช้งานได้เลยค่ะ ตัวนี้ฐานเกียร์นะคะ ก็จะเป็น Kevlar นะคะ แล้วก็จะมีการเช เอ่อ ก็จะเรียกว่าเป็นตกแต่งสไตล์ TRD นะคะ แล้วก็มีพวกโหมด Eco Car Power Mode เนี่ยค่ะ แล้วส่วนภายในเบาะเห็นไหมคะ จะเป็นสีดำตัดสีแดงนะคะ นี่เลย นี่ ตัวนี้รายละเอียดตัวรถนะคะ ก็คือจะตกแต่งเป็นสไตล์ TRD ก็คือจะเป็นดำตัดแดงนะคะ แดงจะเป็นแดงออกเลือดหมูนิดนึงเนาะ ก็คือจะเป็นแดงออกเนี่ยค่ะ แล้วก็พวกด้ายก็จะเป็นสีแดงด้วย เนี่ยค่ะ ส่วนตัวหน้าปัดเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นตกแต่งสไตล์ TRD เลย ก็คือเน้นแดงนะคะ แดงดำเนาะ เนี่ยค่ะ อ่า เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันต่อนะคะ นี่ค่ะ แอร์ตัวนี้ก็คือเป็นแอร์แยกด้านหลังได้นะคะ สามารถปรับด้านหลังเพิ่มเติมได้ค่ะ แอร์จะมีสามตอนนะคะ เนี่ยค่ะ นี่เลย นี่ นี่ค่ะ เดี๋ยวให้ดูพวกประตูประตูนะคะ ว่าน็อตยังเดิมอยู่ นี่เลย ไฟท้ายเป็นแบบ แอล อี ดี Light Guiding นะคะ นี่ค่ะ ประตูหลังเป็นประตูไฟฟ้าค่ะ อ่า เบาะสามารถพับได้นะคะ แล้วก็ตั้ง เอ่อ แล้วก็เอาสามารถวางพิงบนข้างบนได้นะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็จะมี L แถวสามด้วยเหมือนกัน นี่ ข้างๆก็จะเป็นที่เก็บ อ่า ในเรื่องของพวกแม่แรงเครื่องมือนะคะ นี่ค่ะ สตาร์ TRD อ่ะ แล้วลองดูนะคะ คันนี้ เนี่ย คันนี้น็อตเดิมเลยค่ะ จัดไปค่ะ คันนี้ นี่ค่ะ อืม อ่ะ ตัวนี้สามารถกดปิดจากรีโมทได้เช่นกันนะคะ ตัวนี้จะเปิดปิดประตูหลังไฟฟ้าได้สามทางนะคะ ที่ประตูหลังค่ะ ที่รีโมทค่ะ แล้วก็ฝั่งคนขับนะคะ ด้านขวามือค่ะ อันนี้ให้ดูรอบคันนะคะ อ่ะ เดี๋ยวไอ้เปิดให้ดูเนาะ เผื่ออยากดูจากฝั่งนี้ นี่ค่ะ อ่า ฝั่งนี้นี่ค่ะ นี่น็อตนะคะ ของโรงงานไปเลยค่ะ เดิมๆไปเลย จัดกันไปนะคะ นี่ ถ่ายละเอียดละเอียดให้ดูเลยนะคะ ลำโพงเป็นของ อ่า เป็น เจ บี แอล นะคะ คันนี้ เครื่องยนต์เห็นไหมคะ ยังนิ่งมากอยู่เลย ถึงแม้ลูกค้าจะมีการใช้งานมาก็จริงนะคะ แต่ว่าลูกค้าเขาก็ดูแลมาดีค่ะ มีการเข้าศูนย์ตลอดนะคะ คันนี้ นี่ค่ะ ก็อาจจะมีขี้ฝุ่นบ้างนะคะ เพราะว่าเราจอดกลางแจ้งเนาะ แต่ก่อนที่ลูกค้าจะรับรถเงี้ยค่ะ เราจะมีทำสปาภายในทำความสะอาดภายนอกให้นะคะ เนี่ยค่ะ ให้ดูเลยว่าเนี่ยไลท์แบบเดิมๆเลย เครื่องยนต์นี่เงียบกริบเลยค่ะ เห็นไหมคะ น็อตยังไม่มีการขยับนะคะ ฝากระโปรงนะคะ นี่เลย เห็นไหม ยังเป็นเดิมๆทุกจุดนะคะ คันนี้ เครื่องยนต์นิ่งเงียบ นี่ค่ะ ดูรายละเอียดภายในเครื่องยนต์ได้เลย เนี่ยค่ะ ยังไม่ได้มีการถอดดัดแปลงสภาพอะไรมาเลยนะคะ ตัวนี้ก็คือใช้งานตามปกติ ลูกค้ามีการเข้าศูนย์ตลอดนะคะ เผื่อท่านใดนะคะ สนใจรถคันนี้สามารถติดต่อไอได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เจ็ด เจ็ด หนึ่ง หก ห้า เจ็ด หนึ่ง สี่ หรือลิงก์ไลน์ด้านล่างนะคะ หรือเพจสตาร์ทได้เลยค่ะ ถ้าไงวันนี้ไอขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ